บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง จัดระเบียบกายและนอนรอเสือ
นั่งกายให้ตรง ตั้งศีรษะให้พอดีพอดี อย่าก้มอย่าเงย หลับตา ภาวนาพุทโธ จุดหมายปลายทาง ของคำว่าสุปฏิปันโน ซึ่งแปลว่า ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติชอบ มีเหตุผล ยกตน เพื่อให้พ้นจาก สิ่งที่เลวๆมา ที่เรียกว่าลุกลี้ลุกลน ตามอารมณ์ของตัวเองอะไรอย่างนี้ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง มีเหตุผล ยกตนพ้นจากอารมณ์ ก็หมายความว่า คนนั้น มีความตั้งใจ ที่จะจัดระเบียบ ของความประพฤติกาย ให้ดี ตามหลักก็คือ เป็นผู้มี ไตรสิกขา อยู่ในจิต ดวงนั้น ก็คือศีลข้อที่หนึ่ง ระมัดระวังความประพฤติของกายกับวาจา ให้พ้นจาก อารมณ์ ที่ปรุงแต่งกายปรุงแต่งวาจา ให้เกิดเป็นกายกรรมวจีกรรม เราต้องสำนึกกันถึงว่า เรามาเป็นผู้รักษาศีล ผู้ที่รู้จักคำว่าศีล ก็คือผู้ที่รู้จักความประพฤติที่จะแสดงออกไป กับผู้ที่อยู่ตรงข้างหน้า กายก็ดี วาจาก็ดี สำรวม สำรวมด้วยศีล ซึ่งมีศีลาจาวัตร ที่จะประพฤติตนให้เป็นธรรม เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าไม่สังวรด้วยศีล มันก็คงไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ทั้งรูปกายและวาจา เพราะว่าความรู้ในเรื่องการสำรวม ที่จะทำให้จิตดวงนี้พ้นจากกรรม ไม่มี ผู้นั้นก็เลยขาดบุญไป บุญแปลว่าความสุขที่ประพฤติดี ในกายของตนและกับวาจาของตน จริงๆแล้วอ่ะ เรามีโอกาสได้จัดระเบียบ เรื่องของกายกับวาจา ได้ตามอัธยาศัย โดยที่เรียกว่า เราเป็นผู้ที่ฟังธรรม พิจารณาธรรม เข้าใจในธรรม ตามคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า จึงมีความศรัทธาและเลื่อมใสที่จะประพฤติตนให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล ในช่วงเวลาอันสั้นๆ ที่เรามีชีวิตอยู่ ในปัจจุบัน ที่มีลมหายใจเข้าออก เราคงไม่ต้องบอกถึงว่าอนาคต เพราะอนาคตก็รู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่แน่นอน กับชีวิตของเรา แต่ปัจจุบันที่มีลมหายใจ ต้องรักษา ระเบียบของความประพฤติกายกับวาจาให้ถูกต้อง จึงจะเรียกว่า ผู้รู้ ผู้เข้าใจในสุปฏิปันโน เรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งกายและวาจา ไม่งั้นมันจะผิด พระเจ้าทรงสอนทางหนึ่ง ที่เราสร้างทางที่น่าสรรเสริญ น่ายินดี น่าพอใจ แต่เรากลับไปทำอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งไม่ได้สอน ซึ่งเป็นทางที่ไม่น่าสรรเสริญ ไม่น่าแสดงความยินดีไม่น่าโมทนา กับความประพฤติของภิกษุองค์นั้น แม่ชีหรืออุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้น เรื่องของความประพฤติทางกายวาจา มันเรื่องของการตัดกรรม เรามาตัดกรรม เรามาห่างกรรม เรามาทำชีวิตให้พ้นกรรม ไม่ใช่ว่า เรามาคล้องกรรมมาหากรรม พูดง่ายๆก็คือเราไม่เราไม่ได้เข้ามาหาทุกข์ใส่ตัวเอง จริงๆแล้วเราตั้งใจมาหาสุข สุขคือแปลว่าบุญ ผู้ปฏิบัติจะต้องมีจิตสำนึกอย่างนั้น จึงจะเรียกว่าสาระหรือประโยชน์ ในปัจจุบันที่อยู่และอาศัย นี่เราจะเห็นถึงลักษณะว่าการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติมีเหตุมีผลยกตนให้พ้นจากอารมณ์และกรรมนั้น เป็นอย่างไร กับเรื่องของกายกับวาจา ก็คงจะต้องสอดคล้องกับเรื่องของ ไตรสิกขาข้อที่สอง ก็คือสมาธิ สมาธิก็แปลว่า ตั้งมั่นตั้งใจ ให้จิตของเรานั้นตรง ตรงกับคำสอนที่เราได้รับรู้และมีความเข้าใจ ในเหตุผลในแนวทาง ซึ่งจิตนั้น ตั้งใจ รับฟังมาแล้ว ก็ควบคุม จิตให้ตรง เหมือนกับกายนั้นตรง วาจานั้นตรง เราก็จะเห็นถึงว่า จิตนั้นส่งเสริม บังคับหรือส่งเสริม หรือฝึกหัด ให้กายนั้นวาจานั้นเป็นเช่นไร ถ้าจิตเรามีสมาธิตั้งใจอยู่ในปัญญาบารมีของพระพุทธองค์ที่ทรงสอน จิตนั้นก็ได้บุญ ได้บารมี บุญแปลว่าความสุขจิตบารมีแปลว่ามีปัญญา จะเข้าไปสนับสนุน เรื่องราว ข้างนอก คือกายกับวาจานั้น ให้ดีให้ตรง ให้มีเหตุมีผล อย่างที่เรา รับฟังคำสอนจากพระพุทธองค์ แต่นี้เมื่อจิตเราดี เรียกว่าจิตมีสมาธิดีมีความประพฤติดี ในเรื่องของกายวาจาแล้ว ปัญญา แปลว่าบารมี ที่เคยสะสมไว้ในอดีตหรือปัจจุบัน ที่สืบเนื่องกันมาเป็นสัญญา ของการประพฤติดีปฏิบัติชอบ ก็ไม่มีอะไรมาขัดข้อง ทำให้ปัญญานั้นเป็นปัญญาที่ใสสะอาดปลอดโปร่ง ก็จะสนับสนุนจิตตรงนี้ ให้เกิดเป็นจิตกุศลความประพฤติที่เป็นกุศล เราก็ได้บุญได้บารมีกันแบบนี้ จึงเรียกว่า ผู้ตั้งใจประพฤติธรรม ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล ให้เกิดความปีติและยินดี อยู่ในความเพียรของตน เป็นการ ยกตน ให้พ้นไปจากวาระของอารมณ์ หรือความประพฤติที่เป็นอกุศลหรือความไม่ดี ทำอย่างนี้ คิดอย่างนี้ เขาเรียกว่า คนทำดีมีความคิดดี ไม่ว่าจะเป็นภิกษุเป็นแม่ชีบาสกบติกา ก็จะอยู่กันแบบเป็นสุข สุขที่เราได้ร่วมหมู่ร่วมคณะประพฤติธรรม ร่วมหมู่ร่วมคณะสร้างกุศล ส่งเสริม ชีวิตของตน ให้เป็นคนที่เรียกว่า มีบุญบารมี สมที่ท่านบอกว่า จิตเตสังคลิเขสุปฏิปาติกังขา ถ้าจิตดวงนี้ กายนี้วาจานี้ประพฤติดีแล้ว ปัจจุบันก็อยู่แบบสุขโต คืออยู่แบบเป็นสุข ถ้าจะไปจากโลกนี้ในยะในเวลาใด การใด ก็ไปแบบเป็นสุขคือสุขโต เรียกว่าสุขทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า เป็นที่หวังได้ของจิตดวงนั้น ไม่ต้องไปเคว้งคว้างกับเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า ขาดบุญขาดบารมี เพราะเราตั้งใจที่จะมาทำเรื่องนี้ให้เกิดเป็น เป็นเรื่องเป็นราว เป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้เห็นได้และก็พบได้ แต่นี้เมื่อเราพิสูจน์ได้พบได้เห็นได้มันก็เกิดเป็นความยินดีแก่แก่ตัวของตัวเอง ว่าเราเออเรามาบวชกันเรามาเข้าวัดกัน เรามาประพฤติปฏิบัติกัน ก็เพื่อต้องการบุญต้องการกุศล หรือว่าต้องการบารมี พระพุทธองค์ได้ชื่อว่ายิ่งด้วยบารมี คือยิ่งด้วยปัญญา ยิ่งด้วยความเมตตา ท่านซื่อตรง กับผู้ที่ รับฟัง เรียกว่า พุทธบริษัท ไม่เคยปิดบังอำพราง หรือว่าเล่ห์เหลี่ยม เรื่องราวต่างๆที่เป็นกุศล แต่นี้เมื่อท่านให้มาด้วยความเมตตา ให้มาด้วยปัญญา ที่ดีแล้ว เราก็ควรจะต้องกตัญญูตอบสนอง ให้เป็นผู้ที่ประพฤติดี ปฏิบัติดี ตามตามที่ท่าน เมตตาเรา หรือกรุณาเราด้วยปัญญา จึงเรียกว่าพุทธองค์นั้น ทรงยิ่งด้วยปัญญาคือคุณธรรม ความเป็นจริงทั้งหลาย เราเป็นผู้ที่รับฟัง คำสอนของท่าน มีความเข้าใจ นำไปพิจารณาให้รอบคอบ หมั่นดูแลตนของตนเองให้ดีๆ ให้สมกับว่าเป็นผู้ที่ทำดี ประพฤติดีอยู่ในคำสอนหรือในความรู้ ก็จะเกิดเป็นอย่างที่บอกว่าสาระคือประโยชน์ ถ้าถามว่า ฟังธรรมพระพุทธองค์น่ะยากไหม ก็คงจะตอบว่าไม่ยาก ไม่ยากเพราะอะไร เพราะฟังแล้วมีความเข้าใจ ไม่ยากมีความเข้าใจนำไปใช้ กับสิ่งที่ต้องการเป็นบุญเป็นกุศลก็ไม่ยากเหมือนกัน เพราะเราเข้าใจในสิ่งที่ที่จะทำ มันก็ไม่ยากเพราะเรามีมีความเข้าใจอยู่ มันยากเพราะเราไม่เข้าใจ แต่ง่ายสะดวก ปลอดโปร่งสำหรับผู้ที่มีความเข้าใจจึงเรียกว่า ฟังธรรมรู้เรื่องปฏิบัติรู้เรื่องเข้าใจในในเรื่องของชีวิตตน ก็เป็นบุญเป็นกุศลตลอดกาล อยู่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เป็นบุญแต่อยู่สักห้า ห้าวันเจ็ดวัน ปีสองปีสิบปียี่สิบปีหรือจะ ชาตินี้ชาติหน้ากุศลที่เคยหล่อเลี้ยงไว้ก็จะอยู่กับเรา ชาตินี้ปฏิบัติตรง หรือว่าวันนี้ปฏิบัติตรง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พรุ่งนี้ก็ปฏิบัติตรงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนกัน แต่ถ้าวันนี้มันไม่ตรงไม่ชอบ ไม่มีเหตุผล ไม่ยกตนของตนไปตามลักษณะคำสอน พรุ่งนี้มันก็ทำไม่ได้ที่ทำไม่ได้เพราะว่าไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง มันก็เลยกลายเป็นยาก เหมือนทุกคนอ่านหนังสือออกถามว่าหนังสือที่อ่านยากไหม ไม่ยากเลย เพราะเราอ่านหนังสือออก คนที่จะบอกว่าหนังสือนั้นยากก็คืออ่านไม่ออก เหมือนกัน เหมือนเราฟังธรรมพระพุทธเจ้าไม่ออกไม่เข้าใจ ก็เลยกลายเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเราฟังออกฟังเข้าใจก็ไม่ยาก เพราะอารมณ์ก็ดี กรรมก็ดีที่ปรุงแต่งกายกับวาจาและความนึกคิดของเรานั้นมันเป็นตัวที่แสดงออกมาให้เห็น ว่าเราคิดอย่างไร วาจาที่เราแสดงออกไปพูดอย่างไร กายที่แสดงออกไปทำอะไร นั่นรู้ไปหมด เพราะนั้นสิ่งที่มันแสดงออกและปรุงแต่งให้เรารู้มันเป็นเรื่องที่เราจะทำหรือไม่ทำถ้าทำคือผู้รู้ ถ้าไม่ทำคือผู้ที่ไม่รู้ นี่เป็นลักษณะแบบนั้น นะอย่างสมมติว่าเรานั่งสมาธิกันเงียบๆทุกคนเงียบหมด ว่าสมาธิต้องเงียบ ไม่ว่าพระไม่ว่าแม่ชีบาสกบาติกา คำว่าสมาธิต้องนั่งเงียบแล้วทุกคนก็เงียบ ถ้าถามว่าเข้าใจสมาธิไหมเอาเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจจะเงียบหรอ เห็นไหมคำตอบออกมาแล้ว ว่าเราเข้าใจสมาธิแปลว่าเงียบ ความเงียบของสมาธิคือความสำรวมของกายกับวาจา ก็เกิดขึ้นจากจิตที่มีปัญญาเข้าใจคำว่าสมาธิ มันก็เกิดเป็นความสงบทุกคนก็สงบขึ้น ไม่มีใครจะมารู้อ่าเดินเจียวจ้าวจูนจานพูดจาโวยวายหรือส่งเสียงอึกทึกคึกโครมอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราเข้าใจสมาธิ นี่คือยกตัวอย่างให้ฟังว่าเราเข้าใจไหมสมาธิ คำตอบ ก็บอกมาแล้วว่าเราเข้าใจ ก็เหมือนกับเราควบคุมความประพฤติของกายกับวาจา หรือว่าดูแลความนึกคิดของตัวเอง ถ้าเราเข้าใจความนึกคิดเราก็ควบคุมความนึกคิดได้ เช่นสมมติว่ามันปรุงความนึกคิดมันเกิดว่าเราอยากไปด่าเขาเนี่ย เราบอกไม่เอาไม่เอาฉันไม่ด่าฉันกลัวกรรม แล้วมันจะดับมันจะมันจะเกิดขึ้นมาแล้วความคิดตัวนั้นมันก็ไม่เอาเพราะเราไม่เอากับความคิดตัวนี้ ตอนนี้ความคิดไม่เอาวาจามันก็ไม่เอากายมันก็ไม่เอา แล้วถามว่าเข้าใจไหมนะก็เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจมันก็ต้องแสดงปล่อยความคิดออกมาทางจิตผุดมาทางกายวาจาอะไรอย่างนี้ ถ้าเราจะตั้งใจควบคุมกันอย่างนี้ ไม่ยากเลยสำหรับที่จะ บำเพ็ญตนให้เป็นกุศลหรือเป็นบุญ จึงจึงจึงบอกว่า ยากหรือไม่ยากก็อยู่ที่ความเข้าใจและไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจก็ไม่ยาก ถ้าไม่เข้าใจก็ยาก เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเราเป็นเป็นศิษย์เป็นสาวกเป็นพุทธบริษัท ก็ไม่ควรจะเป็นพุทธบริษัทที่มัน อะไร ไร้พ่อไร้แม่ เขาเรียกว่าไร้พระพุทธองค์หรือไร้คำสอน เหมือนอย่างกับชนชนบางกลุ่มคนบางคน ที่ไร้พ่อแม่ก็คือพระพุทธเจ้าและคำสอน เราเป็นเราเป็นพุทธบริษัทพุทธนี่ก็แปลว่ารู้นะ โทแปลว่าสงบบริษัทแปลว่ารวมกัน รวมกันด้วยสี่จำพวก คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเขาเรียกบริษัท เรียกว่าพระพุทธองค์นั้นก็ทรงมีบริษัทสี่หรือมีลูกอยู่สี่คนสี่จำพวก และก็สี่จำพวกนี้ก็ทรงแนะนำสั่งสอนให้เข้าใจถึงไตรสิกขา คือความประพฤติที่ประกอบไปด้วยศีล สมาธิและปัญญา เพื่อให้บุตรเหล่านั้นมีกุศลมีบุญมีบารมี ที่จะนำชีวิตของตนนั้นให้เป็นเป็นสุข อยู่กับใครก็เป็นสุข ถ้าบุคคลเหล่านั้นมีไตรสิกขา แต่ถ้าไม่มีไตรสิกขาอยู่คนเดียวก็มีแต่ทุกข์ บางทีก็ไปเห็นมดเห็นปลวกเห็นยุงเห็นไร ไปทุบไปตียุงลิ้นไร ไปทำลายบุคคลที่ตามันเห็นหูมันได้ยิน ก็แปลว่า เป็นคนที่ขาดพ่อขาดแม่ ขาดพระพุทธเจ้าขาดพระธรรม พระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าเป็นผู้ให้ ให้คำสอนที่เที่ยงธรรม พูดกันตรงนี้ก็คือ พระพุทธองค์นั้นทรงให้รู้จักนำธรรมะ ไปประกอบหน้าที่ของชีวิตตนให้เป็นระเบียบ เราทุกคนมาแสดงตนเป็นผู้ที่อาสา ถือธรรมะ ถือระเบียบถือวินัย หรือว่าอยู่โดยหน้าที่ของผู้ที่รู้จักธรรมะ ก็นำธรรมะไปควบคุมสิ่งที่ตนเองมีอยู่ เรามีอยู่อยู่สามจำพวกก็คือหนึ่งกายหมวดหนึ่งวาจาหมวดหนึ่งแล้วก็จิตอีกหมวดหนึ่ง ไปคุมสามหมวดเนี่ยด้วยไตรสิกขา ธรรมะจึงแปลว่าสงบบ้างหน้าที่บ้าง ถ้าควบคุมได้สงบคือรู้จักหน้าที่ของธรรมะที่ตนเองรู้จัก แต่ถ้าควบคุมไม่ได้ ก็คือคนที่ไม่มีหน้าที่จะนำธรรมะไปรักษาความสงบ นะเป็นลักษณะแบบนั้น สามสิบนาทีรู้สึกมันเร็วนะ แป๊บเดียว ฟังกันเพลินๆสามสิบนาที เข้าใจพอที่จะเป็น อะไร ปัญญา สำหรับดูแลชีวิตของเรา เอาตามสบายจะถอนสมาธิเปลี่ยนกิริยาก็ตามสบาย มีโอกาสได้มา ให้ข้อคิดข้อใจ กับเพื่อนพระ แม่ชีบาสกวาติกา สิ่งที่ผู้บรรยาย พูดถึงเรื่องสุปฏิปันโนเนี่ยก็คงจะเข้าใจ นะ ว่าจะต้องทำยังไงกับชีวิตของเรา บาปก็อยู่ใกล้ๆบุญก็อยู่ใกล้ๆบาปอยู่ที่ความไม่เข้าใจบุญบุญอยู่ที่ความเข้าใจ ไม่ยาก อย่างที่บอกแล้วว่าไม่ยากอย่ามาคิดว่าปฏิบัติธรรมะยาก ยากเพราะไม่รู้ถ้ารู้แล้วไม่ยาก บังคับได้ มันไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬารถึงขนาดว่า บังคับไม่ได้ คืออารมณ์ตัวหนึ่งก็บังคับได้ โอ้ยถ้าบังคับไม่ได้ในวัดเจริญธรรมคงตีกันตาย พระชีญาติโยมคงทะเลาะกันตายเลยถ้าคุมไม่ได้ ทีนี้ต่างคนต่างคุมใช่ไหม พระก็คุมแม่ชีก็คุมบาสกบาสิกาก็คุมก็อยู่กันแบบ ผู้รู้ แต่ถ้าคุมไม่ได้เนี่ย มันก็เหมือนกับชาวบ้านมีลักขะที่ไม่มีธรรมะ ทุกคนก็เคยอยู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ผู้บรรยายหรือว่า พระแม่ชีญาติโยมก็เคยอยู่บ้าน เคยเห็นคนเขาทะเลาะกันตีกันทำลายกันข่มเหงกัน นั่นแหละเขาคุมไม่ได้ เขาเป็นคนที่ขาดพ่อขาดแม่ ขาดพ่อขาดแม่ในที่นี้หมายนะหนึ่งขาดความรู้ พ่อน่ะคือให้ความรู้เรียกว่าพ่อ แม่ให้แนวทาง เรียกว่าพระธรรม เหมือนกับพระพุทธเจ้าเป็นพ่อพระธรรมเป็นแม่อย่างเงี้ย ก็เรามีพ่อมีแม่มันก็อบอุ่น ถ้าเราไม่มีพ่อมีแม่มันก็เดือดร้อนกลายเป็นลูกมีปัญหา ลูกมีปมด้อย เกิดมาพ่อแม่ทอดทิ้ง แต่เหมือนเราบวชเรียนมาเนี่ย ไม่มีใครแนะนำสั่งสอนไม่มีใครตักเตือนไม่มีคนให้ข้อคิดข้อใจ เอาแต่กินแต่เล่นแต่หัวกันไปวันๆทะเลาะเบาะแว้งกันไป นั่นเขาเรียกว่า คนขาดความรู้ทางนั้น คนขาดพระพุทธเจ้าคนขาดพระธรรม แต่อย่างเราในอยู่วัดเจริญธรรมเนี่ย พระธรรมมีสอนให้เรารู้จักเนี่ยคือพระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักพระธรรมมี สอนให้เราเดิน จึงเรียกว่าพระธรรมนะ คนที่รู้มีพระธรรมเขาเรียกว่ารู้จักหน้าที่ เหมือนเรามีหน้าที่ ยกตัวอย่างให้ฟังว่า กวาดวิหารลานเจดีย์สวดมนต์ไหว้พระบิณฑบาตครองจีวร รู้ไหม ถึงเวลาครองจีวรต้องทำไง